เมื่อคนเรามีอายุมากขึ้น เราทุกคนต่างกังวลเกี่ยวกับการมีความผิดปกติทางระบบประสาทและสมอง ความผิดปกติที่น่ากลัวที่สุดคืออัลไซเมอร์และโรคพาร์กินสัน จากการศึกษาพบว่าภาระของความผิดปกติทางระบบประสาทถูกประเมินอย่างจริงจัง โดยสถิติทางระบาดวิทยาและสุขภาพแบบดั้งเดิมที่คำนึงถึงอัตราการเสียชีวิตเท่านั้น แต่ไม่รวมถึงลักษณะความพิการจากโรคอัลไซเมอร์และโรคพาร์กินสัน ซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับความเสื่อมของระบบประสาทที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ และปัจจุบันได้รับการจัดอันดับให้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสามในสหรัฐอเมริกา เนื่องจากเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของผู้สูงอายุ ลักษณะทั่วไป ของโรคทางระบบประสาท เช่นโรคอัลไซเมอร์และโรคพาร์กินสัน คือการสูญเสียการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาท ในเซลล์ประสาทสมองส่งข้อความระหว่างส่วนต่างๆของสมอง และจากสมอง ได้รับการกระทบจากคราบจุลินทรีย์ที่เป็นอันตราย ก็จะลดลงของสารเคมีเรียกว่าสารสื่อประสาท ที่เกี่ยวข้องกับการส่งข้อความ หรือสัญญาณระหว่างเซลล์สมอง การทำงานบริเวณต่างๆของสมองส่วนที่หดตัว มักจะได้รับผลกระทบต่อความทรงจำ ในขณะที่ไม่มีการรักษาโรคอัลไซเมอร์และโรคพาร์กินสันที่ได้ผลดี เนื่องจากความซับซ้อนของโรคทางระบบประสาทโดยธรรมชาติ ยาและอาหารเสริมหลายชนิดที่ได้รับการรับรองจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ ใช้เพื่อการรักษาอาการทางจิตใจ การลุกลามของโรคเหล่านี้ และเซลล์มะเร็ง หลังจากหลายปีของการวิจัยโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ที่ทุ่มเทของ SuperLife World ส่วนผสมได้ถูกนำมารวมกันเพื่อสร้างอาหารเสริมคือ SNC ที่มีส่วนผสมของดอกดาวเรืองสูง เป็นเกราะป้องกันมาคิวรา ลูทีนและซีแซนทีน สารปรับปรุงการมองเห็น สารสกัดจากใบแปะก๊วย ซึ่งมีสารต้านการอักเสบ ดี เอช เอ มัลเบอรี่ หญ้าฝรั่น สเปียร์มินต์ องุ่นคองคอร์ด คุณประโยชน์การรักษาด้วย SNC ได้รับการฟื้นฟู และการต่อต้านริ้วรอย ส่วนผสมแนวนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความสามารถในการสร้างเซลล์ประสาทภายในสมองเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติ จากการติดเชื้อและการอักเสบของผิวหนัง ช่วยลดปริมาณเซลล์ อนุมูลอิสระ ความผิดปกติของเลือด และป้องกันการสูญเสียการมองเห็น เป็นที่รู้จักกันในการปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกัน และเพิ่มจำนวนเซลล์และระดับสารต้านอนุมูลอิสระในเลือดในคน การเพิ่มเซลล์นักฆ่าตามธรรมชาติ และ ที เซลล์เหล่านี้จะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันที่อยู่ในรูปทิปท็อป ซึ่งเป็นตัวป้องกันที่ดีที่สุดในการต่อต้านเซลล์มะเร็ง ตามคำกล่าวที่ว่าการป้องกันดีกว่าการรักษา ปกป้องตัวเองและครอบครัวของคุณจากโรคร้ายเหล่านี้ ด้วยการใช้ SNC เพื่อป้องกันตัวเองและคนที่คุณรัก จากความน่าสะพรึงกลัวและฝันร้ายของโรคจอประสาทตาเรื้อรัง โรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอายุความเสื่อมถอยของระบบประสาทและสมอง เพียงเริ่มทาน SNC วันละซองตั้งแต่วันนี้ SuperLife ชีวิตสุดยอด เมื่อคนเรามีอายุมากขึ้น เราทุกคนต่างกังวลเกี่ยวกับการมีความผิด